สวัสดีมื้อออกพรรษาค่ะพี่น้องค่ะ ออกพรรษา เออ มื้อนี้ข้อยก็ออกมาย่างเล่นพี่น้อง คืออากาศดีแรง มื้อเช้านี่ข้อยมีเรียนเดะ ข้อย มื้อเช้าข้อยมีเรียนภาษา ข้อยเรียนแล้วข้อยก็เลยออกมาย่างเล่น ข้อยเห็นมันมีแดด ข้อยก็เลยฟ้าวออกมา นี่พี่น้องข้อยสิพาเจ้ามาย่างเล่นเด้อมื้อนี้ โอ้ ข้อยสิพาซุมเจ้าออกมาย่างเล่น แต่ว่าบ่มีเห็ดดอกย่างเบิ่งแล้ว บ่น่าจะมีเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ อากาศดีแรงมื้อนี้ ถือว่าอากาศดีเลยล่ะ ตอนแรกคิดว่ามันจะบ่หนาวส่ำนี้นะคะพี่น้อง ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่หนาวแบบนี้ แต่ตอนนี้คือหนาวแรง เออ เห็นแดดๆจั่งซี้นะพี่น้อง ตอนแรกเกือบว่ามันจะบ่ มันจะบ่หนาว คิดว่ามันน่าจะร้อนว่าซั้น เกือบบ่ใส่เสื้อแขนยาวออกมาเด้พี่น้อง เกือบข้อยบ่ใส่เสื้อแขนยาวออกมา แต่ว่าข้อยก็ใส่ออกมา เพราะว่าย้าน ย้านออกมาข้างนอกแล้วมันหนาวหั้นนะ ก็เลย อั่น ก็เลยใส่มากันไว้ว่าซั้น หนาวอีหลีค่ะ สรุปคือหนาวอีหลี เออ ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ออกมาย่างเล่นสวนหลังบ้านนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ไปไกลดอก เบิ่งข้อยสิ อั่น ให้ซุมเจ้าเบิ่งกล้องทางหลัง นี่ค่ะ กว้างมาก กว้างแรงเด้อพี่น้อง โอ้ เห็นเครื่องบินนำ กว้างมาก กว้างแรง ตอนนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะพี่น้อง ฤดูใบไม้ร่วง แนมไปทางใดต้นไม้มันก็สิเปลี่ยนสีเบิดนะคะ ใบไม้มันสิเริ่มเปลี่ยนสีแล้วมันก็สิเริ่มโลนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็ยังจะมีหญ้าสีเขียวๆจั่งซี้ให้เห็นอยู่คือเก่าเนาะค่ะ ก็ย่างเล่น ว่ามื้อนี้ข้อยจะมาเว้า <laughs> อันหนึ่งให้ซุมเจ้าฟัง ซึ่งข้อย ข้อยจะมาเว้าอันหนึ่งให้ซุมเจ้าฟัง ข้อยละงึดละง้อ คนที่มัน อันนี้นะพี่น้อง ข้อยสิเริ่มต้นจั่งใดดี มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งดอก โดนโดนทักมาหาเรา แอบทำท่าถามจั่งซี้แหม ยายเฮ็ดหยังอยู่ ยายเจ้าสำบายดีบ่ จั่งซี้นะ ถามทรงสิเป็นห่วง ถามทรงสิเป็นแบบ เออ อยากห่วง อยาก อยากเป็นห่วง อยากถามสารทุกข์สุขดิบจั่งซี้นะพี่น้อง ถามไปเรื่อย เออ มันสิถามอยู่บ่กี่คำดอก ถามแค่ว่า เจ้าสำบายดีบ่ เจ้าอยู่ไส เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ อิหยังจั่งซี้น่ะค่ะ มันสิให้ มันสิชวนเราคุยสั้นสั้น ชวนเราคุยสั้นสั้น แล้วหลังจากนั้นค่ะพี่น้อง มันก็จะเริ่มเข้าเรื่องของมันเลย ยาย ข้อยบ่มีเงินกินข้าว ยาย อัน ข้อยสิไปซื้ออันนั้นอันนี้ เงินบ่พอ ยาย อัน มื้อแลงข้อยสิให้เจ้าดอก เจ้ามีให้ข้อยก่อนบ่สามร้อย คันเราตอบว่าบ่มี มันก็จะว่า สองร้อยก่อนก็ได้ ร้อยหนึ่งก็ได้ยาย มื้อแลงข้อยสิให้เจ้าคืนดอก ซุมเจ้าคิดว่าซุมนี้นั่น ซุมเจ้าคิดว่าซุมนี้หั้น มันมีมื้อแลงอีหลีอยู่บ่พี่น้อง มื้อแลงของมันคือยามใด หรือว่าสิ้นเดือนของมันคือยามใด มื้ออื่นเช้าของมันคือยามใด บ่รู้ค่ะ ข้อยคิดว่าซุมห่านี่มันบ่มีหยังดอก ข้อยละซังว่ะ เว้ามาข้อยละซัง มันจะมีอะไร มันสิมีหามันหยังมื้ออื่นเช้า คันว่าส่ำร้อยหนึ่งสองร้อยเจ้าก็บ่มีให้บ่ มื้ออื่นก็ยังว่ามื้ออั่นมื้อแลงสิคืนจั่งซี้ มึงก็ท่าเอามื้อแลงเลยค่ะ เดี๋ยวมึงก็สิได้อยู่ดอกร้อยสองร้อยที่มึงอยากได้นั่น เออ มันขวางเด้อพี่น้องซุมห่านี่ เจ้าว่าคือข้อยอยู่บ่ มันขวางมาก มันขวางจริงๆ <laughs> ยังอีหยังของมันดอกข้อยละ นี่จะเป็นข้อความอยู่ประมาณนี้ มันสิมีคนอยู่ประเภทจั่งซี้ล่ะ ซุมเจ้าคิดว่า คนประเภทนี้หั้นน่ะ เป็นหยังมันคือมักเบียน เบียดเบียนผู้อื่นแท้ ซุมเจ้าพ้อคือข้อยอยู่บ่พี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นนั่น ข้อยเอะใจโลดเดะ คัน คันพวกที่แปลกแปลก บ่แม่นพวกที่แปลกแปลกดอก พวกเป็นหมู่ในเฟซหรือว่าเป็นหมู่ที่เคยรู้จักกันแต่โดนแต่ดีแล้ว หรือว่าอิหยังจั่งซี้ คันโดนโดนร้อยวันพันปีมันบ่เคยทักมานั่น ข้อยคิดว่าแม่นเลยเดะพี่น้อง ข้อยคิดว่า มันสิมาในลักษณะนี้เลยล่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมากที่ข้อยพ้อน่ะ บ่แม่นแต่ร้อยหนึ่งแหน่สองร้อยหนึ่งแหน่เดะพี่น้อง ห่าลางคน พี่น้องขา ห่าลางคนมันเป็นตาซังกว่าหั้น ห่าลางคนมันก็เป็นตาซังกว่า ห่าลางคนมันเป็นตาซังกว่าหั้นเดะ มันบ่ได้ว่าแบบ ยายร้อยหนึ่งแหน่สองร้อยแหน่หยังจั่งซี้เดะ เฮ้ย เราเดือดร้อน อั่น บ่มีเงิน งวดรถบ่พอ ยังบ่ได้จ่ายค่าเช่าบ้านอยู่ เออ เรายืมก่อนแหน่ได้บ่ ห้าพัน พู้นเดะพี่น้อง ห่าลางคนมันเว้าเอาเลยเดะ มันเว้าเป็นจำนวนเงินมันเลยเดะ เป็นตาซังคือหยังนี่ คันเราบ่ให้บัดนี้ โอ๊ย เครื่องบิน เห็นไหมผู้คน ผมก็สิแพนกล้องให้เบิ่ง เออ หมด คันเฮาบ่ให้มันบาดนี่พี่น้อง โอ้ แดดเข้า มันก็สิว่า คันเฮาบ่ให้มันเด้อ สมมุติ มันก็สิว่า โอ๊ย ให้ยืมส่ำนี้หนึ่งก็บ่ได้บ่ เออ ก็เลยว่า สู กูสิบอกสูเด้อ กูบ่ได้หาเงินไว้ให้สูยืม กูหาเงินไว้ใช้แต่กู เอาไว้ให้ครอบครัวกูใช้ ยามเดือดร้อน สูก็บ่เคยซอยกู กูสิบอกสูจั่งซี้ นะคะ อยากได้เงิน ไปหาทำงาน อันใดที่บ่จำเป็น สูก็ลดลง สูก็บ่ต้องซื้อ เออ บ่มีคำสิเว้านำและล่ะ กูซังว่ะ แต่ละคนนี่ โพดหลาย บัดสิเว้าขึ้นหาลางคนพู้นเดะพี่น้อง แม่นแหล้วเจ้าเป็นเมียฝรั่ง เจ้าก็เว้าได้แหละ เป็นเมียฝรั่งห่ามันหยัง ยืมเงินส่ำนี้ก็บ่ให้ ผัดว่า เอา สู กูก็ทำมาหากินบ่ กูเป็นเมียฝรั่งบ่แม่นว่าเงินกูก็ป่งออกมาคือใบไม้บ่ เออ มันบ่ได้เกิดขึ้นคือเห็ดบ่ เงินนี่ กูก็ต้องหาบ่ ฝากไว้ให้คิด ซุมสู กูซังว่ะ ซุมเจ้าว่าคือข้อยบ่ ซุมเจ้ามีความคิดเห็นจั่งใด ซุมเจ้ามีความคิดเห็นจั่งใดพี่น้อง ข้อยถ้าลางเทื่อก็สูน บ่มีคำสิด่าพี่น้อง ข้อยแฮ่งด่าคนบ่เป็น จักข้อยสิด่าจั่งใด นี่ข้อยด่า นี่ข้อยสุด สุด สุดข้อยแล้วเดะ นี่ข้อยด่าได้ส่ำนี้ล่ะ เออ ข้อยด่าอยู่แต่ข้อยด่าบ่เป็น ข้อยสูนอยู่พี่น้อง ข้อยก็สูน ถามว่าสูนบ่ก็สูน แต่ว่าข้อยก็ด่าคนบ่เป็น ยังว่า ซังเว้ย เว้ามาแล้วสูน สู สิเว้าคำใด ร้อยหนึ่งสองร้อยมันก็เงินเด้อ กูก็ตั้งใจทำงานมาเด้อ กูก็หาเอาเด้อ สูนั่น บ่จักประหยัดเอง เออ สูบ่จักประหยัดเอง แล้วสูสิมาสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเฮ็ดหยัง คันหมู่ซอยบ่ได้ผัดเครียดให้หมู่ ซุมนี่ นิสัย กูละซังว่ะ คันหมู่บ่ซอยผัดเครียดให้หมู่ แต่ว่าเจ้าของ แต่ว่าเจ้าของผัดบ่เบิ่งเจ้าของ แทนที่จะเบิ่งเจ้าของ แทนที่สิลดค่าใช้จ่ายเจ้าของลง แทนที่มันสิคำนวณค่าใช้จ่ายมันแต่ละเดือน ให้มัน balance กับรายได้มัน เออ ห่าลางคนพู้นเดะทักมายืมเงินเรา พอ พอเฮาบ่ให้เครียดให้เฮาไปอาดลาด อีกสามมื้อหยังมันโพดนั่งกินเบียร์พู้นอยู่ริมทะเลพู้นมันละมีความสุขแท้เฮาหยังยังบ่ทันได้ไปไสอยู่ เฮายังเฮ็ดงานโงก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 อยู่ คือเก่า ข้อยละเงิดละง้อนำซุมผีเปรตอันนี้ข้อยบ่มีคำสิด่าดอกพี่น้อง ซุมเจ้ามีความคิดเห็นจั่งใดซุมเจ้า ซุม ซุมเจ้าถืกคือข้อยอยู่บ่ ซุมเจ้าถูกเบียดเบียนคือข้อยอยู่บ่มันน่ะเบียดเบียนแท้เด้พวกห่านี่ เออ ข้อยละเมื่อยนำซุมประเภทอันนี้ เสียจั่งใดนำซุมอันนี้พี่น้องขา บ่มีคำสิเว้านำ เว้ามาล่ะ ศูนย์ ฝากไว้ให้ เออ บ่มีให้สูยืมดอก กูสิบอกให้ ไปหาทำงานเอาเด้อ